รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับผักหวานวรรณวีแมนรอดนะคะกับรายการแฟนซีบอลลูนค่ะรายการที่จะสอนนะคะให้คุณได้เรียนรู้เทคนิคของขั้นตอนในการบิดลูกโป่งแฟนซีให้ออกมาเป็นรูปแบบที่สวยงามนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนนะคะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักหรือแม้แต่ดอกไม้สวยๆคุณก็สามารถทำได้ตามจินตนาการของคุณได้เลยซึ่งนอกจากจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะคุณยังสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้อีกด้วยค่ะและแน่นอนนะคะว่าผู้ที่จะมาถ่ายทอดนะคะวิธีการและก็คำแนะนำต่างๆในการทำลูกโป่งแฟนซีไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเรายังคงอยู่กับอาจารย์ปรีชากระจังทองค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ค่ะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการทำซุ้มประตูไปที่สามารถจะนำไปตกแต่งต่างๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้พื้นฐานของการบิดลูกโป่งแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ขั้นตอนการเรียนรู้ของการ decorate หรือว่าการตกแต่งพื้นที่ตกแต่งงานต่างๆด้วยอุปกรณ์ลูกโป่งซึ่งครั้งที่แล้วเราก็เรียนการทำซุ้มสีนะคะซึ่งเป็นการทำประตูซุ้มประตูไปชุดใหญ่เลยวันนี้ที่เราจะมาเรียนเพิ่มเติมก็ยังเป็นขั้นตอนของการตกแต่งอยู่เหมือนเดิม
ครับใช้ซุ้มสี่เหมือนเดิม
แต่วันนี้ที่เราจะเรียนคืออะไรใช้ซุ้มสีวิธีการทำซุ้มสีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
แต่ว่ารูปแบบออกมาไม่เหมือนเดิมเพราะวันนี้ที่เราจะทำคืออะไรคะอาจารย์
ทำรูปหัวใจใหญ่
ทำหัวใจใหญ่ๆจากครั้งก่อนๆหัวใจเราก็จะนึกถึงลูกโป่งที่เขาทำเป็นรูปหัวใจอยู่แล้ว
ๆครับ
แต่วันนี้ที่อาจารย์จะทำก็คือการนำเอาลูกโป่งธรรมดาแต่มาดัดแปลงหรือว่า decorate ออกมาให้มันเป็นรูปหัวใจ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะเอาไว้ตกแต่งพวกตามงานเทศกาลวาเลนไทน์หรืองานแต่งงานนั่นเอง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ทั้งสองงาน
อุปกรณ์ในการที่จะทำค่ะอาจารย์เราจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ก็เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งปั๊มแน่นอน
ค่ะ
สองลูกโป่ง
ลูกโป่งก็ใช้เป็นเบอร์อะไรนะคะ
อันนี้เป็นลูกโป่ง R6
อันนี้เป็นไซส์ R6
R6 หรือเรียกว่าลูกโป่ง6นิ้วก็ได้นะครับ
นี่ ค่ะ คือเป่าออกมาแล้ว6 นิ้ว
ลูกโป่ง6 นิ้ว ใหญ่ประมาณ 6นิ้วครับแต่เราจะเป่าใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ในการทำงานนะครับ
ค่ะ มีลูกโป่ง R6 แล้วก็ตรงนี้คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไส้ไก่ นี่
อันนี้เราไม่ได้นำมาใช้ในการเป่านะเราจะใช้ในการผูก
ค่ะ
เพราะว่าเราในฐานะที่เราเป็น balloon artist เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับลูกโป่งเกือบทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อย่างครั้งที่แล้วเราใช้การผูกโดยการใช้เส้น N80 หรือ N80 แต่ทำไมครั้งนี้เราถึงใช้เป็นไส้ไก่ล่ะคะทำไมไม่ใช้
ใช่ครับ ครับ
N เหมือนครั้งที่แล้ว
คราวนี้เราไม่ได้เอามาร้อยเป็นซุ้มนะครับเราจะเอาไส้ไก่เนี่ยมามัดโครงเนื่องจากหัวใจเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจึงต้องมีโครงเพื่อให้ลูกโป่งเกาะ ครับแล้วจึงจะถึงต้องใช้ไส้ไก่ไปมัดโครงให้ติดกัน
ค่ะ ค่ะ ก็มี R6 มีไส้ไก่แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มี อันนี้ไว้พันตรงส่วนที่มันมีแหลมคมมันจะได้ไม่ไปทำลูกโป่งแตก
ค่ะ สกอตเทปนะคะ
อันนี้ ไว้ตัดอลูมิเนียมที่เราจะนำมาใช้ทำโครง
ครีมค่ะ
ครับและนี่ก็คืออลูมิเนียมที่เราใช้ทำโครง
อลูมิเนียมพวกนี้นี่เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ที่กรุงเทพนี่หาซื้อได้ทั่วไปนะแต่ที่เป็น
ตามพวกร้านที่ขาย
ขายอลูมิเนียม
อลูมิเนียมวัสดุก่อสร้างอะไรอย่างนี้มีขายไหมคะ
แต่หลังที่
ถ้าเป็นร้านประเภทแบบนั้น
ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาจะ นี่ส่วนใหญ่มันไม่ได้ใช้เกี่ยวกับงานก่อสร้างใช้งานทำพวกเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ เป็นเฟอร์นิเจอร์ ก็คือสามารถไปซื้อได้ตามร้านที่ขายพวกอลูมิเนียมทั่วไป ไปถึงปุ๊บ เราบอกเขาว่าเรียกว่าอะไรคะ อันนี้ถ้าเราจะเอา
อันนี้เป็นอลูมิเนียมที่ตันนะ
ค่ะ
ถ้าตันเนี่ยทางร้านเขาจะไม่เรียกว่าอลูมิเนียมตันเขาจะเรียกว่าเพลา
เพลา
อลูมิเนียม
เพลาอลูมิเนียม
พอพูดว่าเพลาปั๊บเขาจะเข้าใจว่านี่คือเป็นอลูมิเนียมตัน
มันจะมีเป็นไซส์ไหมคะ แบบใหญ่กว่านี้ เส้นศูนย์กลางมากน้อยกว่านี้
มี เล็กกว่านี้ก็มีครับเล็กกว่านี้ก็คือ1หุ่น
แล้วอันนี้
อันนี้คือหุ่นครึ่ง
หุ่นครึ่ง
ครับหุ่นครึ่ง
ขนาดหุ่นครึ่ง
แล้วก็ยังมี2หุ่นใหญ่ไปตามลำดับอีก
ค่ะ ค่ะ ไซส์ที่เราใช้ก็คือเพลาตัน
หุ่นครึ่ง
หุ่นครึ่ง
ครับ
ค่ะ
เราสามารถดัดมันด้วยมือได้2เส้นครับ2 เส้น
กี่อันคะ 2 เส้น
ครับใช้2เส้นนะ
เส้นหนึ่งนี่ยาวประมาณกี่เมตรคะอาจารย์
ปกติเส้นหนึ่งเราซื้อเนี่ยมันจะยาวถึง6เมตร แต่การขนส่งลำบากเราจึงบอกให้เขาตัด2เมตรเพื่อที่สามารถที่จะใส่ในรถยนต์ได้
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือประมาณ2เมตร
นะครับ เราใช้ในการทำหัวใจครั้งหนึ่งเนี่ย ขนาดพอสมควรสวยๆนะเราจะใช้ประมาณ2เส้น
ค่ะ
แล้วก็เอามาดัดให้เป็นรูปโครงรูปหัวใจ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นอลูมิเนียมเราจึงสามารถใช้มือเนี่ยดัดได้ทันทีเลย
อ๋อ อันนี้ก็คือมันมีความอ่อนพอที่เราสามารถดัดได้เองเลย
แข็งแรงน้ำหนักเบา
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะดัดเข้ารูปได้นะครับ
ดัด ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่ต้องใช้แล้วก็แน่นอนกล่องที่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ
ที่ต้องใช้
ยังคงเป็นพระเอกของเราอยู่ในการวัดไซส์ขนาดลูกโป่งนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ นะเพื่อความสวยงามถ้าไม่เท่ามันจะไม่ค่อยสวยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะแนะนำอุปกรณ์ไปครบหมดแล้วค่ะอาจารย์คะทีนี้ขั้นตอนแรกของการทำลูกโป่งแสนสวยของเราให้ออกมาเป็นหัวใจเนี่ยทำยังไงคะ
เรามีอยู่2เส้นนะในการใช้เส้นที่1เราก็จะทำโครงหัวใจด้านบนเป็นรอยหยักด้านบนนี่นะครับ
ค่ะ
นะวิธีทำก็คือ อันดับแรกหาตำแหน่งกึ่งกลางก่อนนะครับ
อืม
วิธีหาตำแหน่งกึ่งกลางง่ายๆคือชั่งน้ำหนักเอา ถ้ามันนิ่งไม่ค่อยขยับเขยื้อนนี่ก็ประมาณว่าตรงกลางแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาร์กเอาไว้โดยใช้ปากกา ลืมไปอย่างอุปกรณ์
ก็เป็นปากกาเมจิกปากกาอันใหญ่หัวใหญ่นะคะเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่าง
ครับ มาร์กไว้เป็นรอยนะครับเป็นรอยดำๆรอยดำๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเริ่มงอ การทำโครงลูกโป่งเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ1หลีกเลี่ยงมุมแหลม นะส่วนวาล์วด้านบนเนี่ยนะครับเราก็จะ1ดูนะครับจับโค้งเราจะไม่โค้งจนแหลมทันทีนะครับ
ค่ะ
โค้งแล้วค่อยๆไล่ ให้มันค่อยๆโค้งแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
นี่ได้ส่วนโค้งแล้วทีนี้ก็ โค้งด้านนี้นะครับ ไล่ตามไปเรื่อยๆ นะทั้งสองด้านนะครับ
ก็เหมือนค่อยๆดัดไปทีละส่วนใช่ไหมคะอาจารย์
ดัดไปที่นั่นเลยไหมครับ สามารถดัดด้วยมือได้คนที่ แข็งแรงไม่มากก็พอจะสามารถทำได้ แต่ถ้า ใครที่ดัดไม่ได้ก็รบกวนวานคนข้างๆ หรือญาติผู้ใหญ่นะครับมาช่วยดัดให้
ถ้าเราดัดขนาดไซส์นี้ไม่ได้เราสามารถใช้ไซส์เล็กกว่านี้ได้ไหมคะหรือว่ามันจะทำให้ตัวอลูมิเนียมนี้มันอ่อนเกินไป
ใช่ครับมันจะอ่อนเกินไป
อืม
แต่ถ้าจะไม่ให้มันแข็งแรงหน่อยก็ทำหัวใจเล็กๆก็ได้ครับ
ค่ะอ๋อ
ครับ
ได้แล้วนี่คือส่วนโครงข้างบน
นี่คือส่วนด้านบน ครับผม ต่อไป
ทีนี้เราจะมาต่อยังไงล่ะคะอาจารย์คะมันมีแค่เหมือนหัวใจครึ่งดวงเอง
ครึ่งบนเดี๋ยวนะจะเอาครึ่งล่างมาบ้างครับอันนี้ครึ่งบนนะ
ค่ะ
ครึ่งล่าง ก็เช่นเดียวกันอันดับแรกหาตำแหน่งตรงกลางก่อน นะครับ พอได้ตำแหน่งตรงกลางปั๊บก็ mark ไว้อีกแล้ว ที่เราต้อง mark ไว้เนี่ยเพราะว่า ไม่งั้นเราจะดัดแบบสเปะสปะ มันก็จะไม่เท่ากันเราจึงต้อง mark เอาไว้เพราะหัวใจมีลักษณะสมมาตรคือซ้ายและขวาเท่ากัน นะครับวิธีดัด นี่คือส่วนล่างของหัวใจนะครับ
ค่ะ
เราจะพยายามหลีกเลี่ยงมุมแหลม เนี่ยต้องให้ตรงที่เรา mark อยู่ตรงกลางเสมอนะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันเอียงปั๊บแสดงว่าไม่เท่ากันแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็โค้งบะโค้งนิดหน่อย
ก็คือในระหว่างที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องมีจินตนาการรูปหัวใจอยู่ในหัวของเรา
ตาม ใช่แล้วใครครับ
เราจะได้ดัดตามรูปที่เราต้องการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้เราก็จะมีส่
ข้างล่าง
วนล่าง นี่ส่วนล่างนี่ส่วนบน
ค่ะ ต่อมาคือการรวมระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างเข้าด้วยกัน
ใช่ครับส่วนบนกับส่วนล่างเข้าด้วยกัน
เราใช้อะไรเป็นตัวเชื่อมล่ะคะอาจารย์
เราก็ลองมากะดูก่อนว่าสักขนาดไหนถึงจะพอเหมาะ พอดี ครับลงมานิดครับลงมานิดนึง ลงมานิดนึงโอเคเอาละพอแล้วครับ แล้วเราก็จะตัดส่วนเกินนี้ทิ้งไป
อืม
นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดก็คือนี่ครับโอเค ตัด อันนี้เป็นครีมผ่อนแรงนะ
ค่ะ
ใช้กำลัง เล็กน้อยสามารถตัดของที่แข็งๆได้
อืม ค่ะ
ครับ
พอตัดแล้วเราใช้อะไร ในการเชื่อมคะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นเราก็ต้องทำแบบเดียวกันนะถ้าตัดข้างนี้ออกไปแค่ไหนของนู้นก็จะตัดแบบเท่าเดียวเท่ากันนะครับ
อืม ค่ะ
เอาละครับ ทีนี้เราจะทำให้มันติดกันอย่างนี้นะ จะไม่หลุด ทีนี้แหละที่ถึง ตอนนี้ถึงต้องมีไส้เป็ดเข้ามาเกี่ยวข้องไส้เป็ดไส้ไก่นะครับ
อืม
แล้วก็มัดยึด
เหตุผลที่ใช้ไส้ไก่ ในการมัดเนี่ย
เพราะว่า
เพราะว่าเขามีความเหนียวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือ ไส้เป็ดไส้ไก่เนี่ยมันเป็นยางมีคุณสมบัติของอิลาสติกนะ
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะขยับไงมันก็ยังแน่นเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นเชือกหรือเอ็นขยับปั๊บหลวมแล้วหลวมเลย
อืม อืมอืมอืม
อันนี้จะไม่มีทางหลวมมันจะแน่นไว้ตลอด นี่นะครับ อันนี้คงไม่ยากเกินไปนะ น่าจะทำได้ เพราะหัวใจใหญ่ขนาดนี้นี่ขายประมาณ500 ถึง 1,000 บาทนะ
ว้าว
เพราะว่า
อย่างนี้ช่วงวาเลนไทน์นี่ ได้โอกาสทำมาหากินเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวหนูจะเอาวิชาในวันนี้แหละไป หารายได้เสริมวันนั้น
อีกข้างหนึ่งเราก็ต้องทำแบบเดียวกันนะครับแล้ว
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงรอยที่เราต่อกันเนี่ยตรงนี้มันถูกตัดมันมีความคมถ้าเราใส่ลูกโป่งเนี่ยมันจะไป
อืมอาจจะทำให้ลูกโป่งแตกได้
ครับเพราะฉะนั้นเราจึงใช้นี่เทปจึงเทปสายนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เราจะพันรอบตรงคมๆเนี่ย นะครับให้มันหมดคมมันจะได้ไม่มีอะไรไปตามลูกโป่ง
อืม ค่ะ
เมื่อเราทำครบขั้นตอนทั้งหมดนี้แล้วนะครับเราก็จะได้ดังต่อไปนี้ครับ นี่ครับสิ่งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
นี่ ค่ะแล้วตรงนี้ก็คือตรงส่วนที่อาจารย์ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าสมมุติว่าเราปล่อยเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นความคมของอลูมิเนียมที่อาจจะทำให้ลูกโป่งแตกได้ก็จะมีการปิดความคมนั้นด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สกอตเทปนะคะ
ครับโอเค
เราได้หัวใจแล้วไงต่อคะอาจารย์คะ
ครับทีนี้เราก็จะใส่ลูกโป่ง
ค่ะ
การใส่ลูกโป่งไม่เหมือนซุ้มนะซุ้มเราใช้เอ็นร้อยลูกโป่งถูกไหมครับ
ค่ะ
นะแต่คราวนี้ลูกโป่งที่เราจะเป่านี่ก็เหมือนเดิมนะ
ก็คือใช้สีลูก
เมื่อเราเป่าแล้ว
ต่อช่อเหมือนเดิม
ครับเมื่อเราเป่าแล้วนะครับเนี่ย เราก็ต้องไปวัดในช่องที่เราเตรียมเอาไว้นะครับคราวนี้ช่องจะเล็กกว่าทุกทีที่เราทำเมื่อกี้นะคราวนี้จะใช้ช่องเล็กนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นะ เราก็แหย่ลงไปให้ได้ขนาดตามต้องการ
ให้ลอดห่วงได้
ครับ สองมือเลยนะครับ แล้วก็มัดวิธีมัดก็เหมือนเดิม นะครับ ทำแบบเดียวกับสีขาวด้วย ทำแบบเดียวกันกับสีขาว มัดให้เรียบร้อย คราวนี้เราทำซุ้มสีที่มีแค่2สี
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นซุ้มสีนี้ทำได้ตั้งแต่1สี2สี3สีและ 4 สีแต่ไม่สามารถเกิน
จนถึง 4 สี เกินกว่านั้นได้เพราะว่าซุ้มสีก็หมายถึงการใช้ลูกโป่งสีลูกเท่านั้นนะคะ
5 สีได้ ครับ เรามาเข้าช่อกัน เพื่อให้สวยนะเราจะแยกกันเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับแยกกันต้นแดงตรงข้ามแดงเหลืองขาวตรงข้ามขาวนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาลูกโป่งเหล่านี้ที่เราเป่าแล้วเนี่ยมาใส่ร้อยไปที่ แกนอลูมิเนียมที่เราดัดเป็นรูปหัวใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่วิธีใส่นะครับ มันจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเราต้องการให้อยู่แบบนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่ถูกต้อง แต่พอเราใส่เข้าไปในอลูมิเนียมแล้วนะครับอลูมิเนียม แล้วเราบิด
มันต้องมีการบิดเพื่อเป็นการล็อกให้มันอยู่
พอบิด ใช่ครับบิดเพื่อล็อกให้มันอยู่กับแกนปรากฏว่าตอนนี้กลายมาเป็นขาวคู่ขาวแดงคู่แดงซึ่งมันผิด เราจะแก้ปัญหาด้วยการ
บิดอีกครั้งหนึ่ง
บิดเพิ่มอีกรอบหนึ่ง แบบนี้
ค่ะ
นะครับก็จะได้อยู่ตรงข้ามตามที่เราต้องการแต่ว่ามันอาจจะแน่นและจนเวลาลูดแล้วมันอาจจะไปบาดกับแกนอลูมิเนียมจนขาด
ค่ะ ก็คืออาจจะแน่นเกินไป
ครับเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีใหม่ เป็นเทคนิคใหม่ ก็คือถ้ามันอยู่ในท่าที่ถูก พอเราใส่พอบิดแล้วมันผิดมาเป็นแบบนี้นะครับอยู่คู่กันแบบนี้
ค่ะ
แล้วเอาใหม่ ในเมื่อถูกใส่แล้วบิดมันจะผิดเอาใหม่เราทำให้มันผิดก่อน
ผิดก่อนตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นเลยแล้วใส่ไปในระหว่างสองสีที่ต่างกัน
ค่ะ
ครับอย่าใส่ระหว่างสีแดงกับแดงหรือขาวกับขาว ระหว่างแดงกับขาวสองสีที่ต่างกัน และบิด นะครับจากเดิมที่อยู่คู่กันพอบิดปั๊บ มันก็จะแยกออกจากกันกลายเป็นอยู่ตรงข้ามกันตามที่เราต้องการ
อืม เท่านี้
อัน ครับ เทคนิคนี้เรียกว่าใส่ให้ผิด แล้วก็บิดให้ถูก
ใส่ให้ผิดแล้วบิดให้ถูก
บิดให้ถูก
เออ
พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะอันนี้ก็จะความแน่นในการมัดหรือการยึดติดเนี่ยมันก็จะพอดีไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปด้วย
ใช่ครับสามารถที่จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้แต่ก็ไม่ควรเลื่อนมากนะเพราะมันจะบาดและขาดได้
ค่ะ ค่ะ
ชุดที่2ทำยังไงครับ อย่าลืมนะเราต้องการ ทำซุ้ม4 2สีลายเกลียวนะครับ
ค่ะ
ชุดที่2วิธีเดิมคือ จับให้อยู่ในท่าผิดนะครับ ผิด แล้วใส่ระหว่างสองสี ที่ต่างกัน
ค่ะ
นะครับใส่ให้ผิด
แล้วก็บิดให้ถูก
และบิดให้ถูก บิดให้ถูกเห็นไหมครับ อันเมื่อกี้ที่มันเลื่อนไปแล้วก็จัดให้มันเข้าที่นะครับจัดให้มันเข้าที่ แล้วก็สับวางเหมือนตอนทำซุ้มลูกโป่งเป๊ะเลยนะครับดูวิธีสับวางนะครับ
อืมค่ะ
นะ แดงเข้าระหว่างแดงขาวเข้าระหว่างขาวกับแดงดูไหมครับ นะครับ แดงนี้มาเข้าระหว่างสองลูกนี้นะครับแดงนี้มาเข้าระหว่างสองลูกนี้ ขาวว่าก็มาเข้าระหว่างสองลูกนี้มาสับวางกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่สองชุดแล้วนะครับชุดที่ทีนี้เราไม่ต้องกลัวมันดิ้นแล้วเมื่อกี้มันดิ้นเพราะมันมีแค่ชุดเดียวมันไม่มีอะไรบังคับมัน
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้เหมือนเขาค้ำกันอยู่ละ
ใช่ครับต่อไปชุดที่3ที่ก็จะง่ายนะครับ เราก็เริ่มต้นวิธีเดิม
ค่ะ
ทำให้ผิด
แล้วก็ค่อยมาบิดให้ถูก
แล้วก็ใส่ให้ผิด ใส่ผิดแล้วค่อยบิดให้ถูก พอบิดถูกเสร็จ ก็เล็งว่าจะไปลงตรงไหน
ค่ะ
ขาวก็ควรจะมาลงตรงนี้
อืม
แดงก็ควรจะมาลงตรงนี้แล้วก็หมุนไปให้ตรงแล้วก็เลื่อนลงมา
อืม
ให้ชิด เห็นไหมครับ
นี่ นะคะแล้วเราก็จะทำใส่ต่อไปเรื่อยๆเหรอคะ
ครับ
อย่างอันนึงนี่มันจะต้องใช้กี่ชุดคะอาจารย์คะ
ประมาณ200ชุดครับ
200ชุด
ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องขายแพง
โอ้โห
เพราะว่ามันใช้ปริมาณลูกโป่งเยอะ ถึงแม้จะเป็นลูกเล็กๆ แต่มันใช้2ลูกแปลว่าเราต้องเป่า200ครั้งผู200ที
โอ
นะค้รับ ชุดที่4เหมือนเดิมครับใส่ให้ผิด
ค่ะ
บิดให้ถูก ให้ถูก แล้วก็ดูว่าจะลงตรงไหนดี ขาวต้องไปลงตรงนี้
ค่ะ
แดงต้องมาลงตรงนี้จึงจะถูกต้องและเป็นลายเกลียวแล้วก็หมุนไปหาตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ดันลงไปล็อกไว้ ให้เป็นชิดกันแน่นๆทีนี้ก็เริ่มเห็นเป็นลายเกลียวเลยเห็นไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับ เนี่ยเริ่มเป็นลายเกลียวแล้วเราก็ทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
จนเสร็จ
จนเสร็จคือใส่มาเรื่อยๆเลยจนครบหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับจนเสร็จเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอทำเสร็จแล้วนะคะจะออกมาเป็นลูกโป่งที่กลายเป็นหัวใจสวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะเสกออกมาให้ดูกันเลย ค่ะและหลังจากที่เราเรียงจนครบนะคะ ทั้งดวงเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาเป็นหัวใจแบบนี้นี่เอง เป็นหัวใจดวงใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะทำเสร็จแค่นี้เลยก็ได้ หรือว่าจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเสร็จแค่นี้เลยก็ได้ครับ เวลาไปใช้งานเนี่ย เขาก็ มักจะใช้ไปผูกกับกำแพง
ค่ะ ตรงส่วนนี้คือเอาไปเหมือนแบบว่าไปเป็น
ลูกโป่ง
backdrop ด้านหลังนี้เหรอคะ
ไปตกแต่งเพิ่มเติมเช่นถ้าเป็นกำแพงอยู่แล้วก็เอาลูกไปผูกแปะอีกทีหนึ่งให้สวยงามเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ แล้วก็ บางคนก็จับ ทำเสาตั้งขึ้นมาให้มันตั้งหัวใจแล้วก็ระบายผ้าสวย
อ๋อก็เป็น เสาเดี่ยวๆข้างล่างแล้วก็เป็นหัวใจขึ้นมาข้างบนสวย
ๆอย่างนั้นก็ได้ครับแล้วก็คือนอกจากจะทำแบบว่าแบบอันนี้อาจจะเรียกว่าล้นๆกันนะคือหัวใจล้นๆซึ่งมีเศษสีขาวสีแดงนะเราอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมทำดอกไม้ผูกทำโบผูกเพิ่มเติมอีกก็ได้ครับ
ๆค่ะ ก็คือใช้วิธีที่อาจารย์เคยสอนไปก่อนหน้านี้ในการทำตุ๊กตาทำดอกไม้ต่างๆ
ใช่ครับ
เราก็ทำตัวเล็กๆขึ้นมาแล้วก็เอามาผูกเพิ่มกับตัวหัวใจของเราก็ได้ด้วย
ใช่ครับ
อย่างวันนี้ที่อาจารย์นะคะจะทำเพิ่มเติมขึ้นมาวันนี้เลือกจะทำเป็นตัวอะไรคะที่จะมาตกแต่งเพิ่ม
จะทำเป็นริบบิ้
ริบบิ้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
นลูกโป่งเพื่อที่จะไปผูกเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไส้เป็ดเอาสีส้มแล้วกันสีส้มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะได้สีแตกต่างกันหน่อยหนึ่ง
ก็ใช้เป็นสูบมือใช่ไหมคะ
ครับ เป่าเต็มเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้นิ่มหน่อยหนึ่ง แล้วก็มัดรวมเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราเคยทำกันแล้วนะ มัดรวม ครับ ฝากผวานถือไว้หน่อยนะครับ
ค่ะ
ชุดที่หนึ่ง ต่อไปชุดที่สองก็
ใช้สีเดียวกันใช่ไหมคะ
สีเดียวกันครับสีเดียวกัน มัดให้เรียบร้อยนะครับ
ก็มัดรวมเหมือนอันแรก
ครับ ครับ คล้ายๆเหมือนตอนเราทำดอกกุหลาบจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เอามารวมกันครับมารวมกัน เดี๋ยวเราจะไปผูกตรงด้านล่างของเขานะครับ
ผูกยังไงอะคะอันนี้คือเสร็จได้ริบบิ้นแล้วอ๋อยังไม่เสร็จ
เดี๋ยว ยังไม่เสร็จ ยังไม่เรียบร้อย อันนี้เหมือนเป็นริบบิ้นที่เราผูกเป็นฝอยๆฝอยไว้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีชายของริบบิ้น
อืม
จำได้ไหมครับชายของริบบิ้นเราทำยังไงแล้วเรา อันที่นี้ผมจะใช้เป็นเกลียวนะ
ที่เป็นเกลียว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 ใช่ไหมคะตอนที่เราทำงูป่ะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเราจะเอาเกลียวลูกโป่งมาทำให้เกิดประโยชน์ของการ decorate
ค่ะ
อีกได้ด้วยนะครับ วิธีทำเกลียวนะครับเริ่มต้นก็ อันนี้ทวนของเก่าหน่อยนึงก็ได้นะ เป่าให้เต็ม ครับ แล้วก็
ปล่อยออก
ผ่อนออก เอาไปพันนิ้วมือ
พันไว้ที่นิ้วมือ
ครับ อย่าให้มันขัดกันนะ ให้มันไปตามเรียบของมันเอาละครับสูบเลย ลึกๆเลยครับลึกๆเอาเลยครับสูบเลยครับ ดีมากดีมากไปเรื่อยๆครับยังไม่หมด ไปเรื่อยๆนะ
เต็มยังคะ
โอเคพอ
ปึ๊บ
ขอบคุณมาก ตอนนี้เราก็ได้ชายริบบิ้น
ได้โค้งมา
หรือสองอันสองอันสองอันครับสองอัน
สองอันเหรอคะอาจารย์
อันเดียวเดี๋ยวจะไม่สวยถือไว้ก่อนหนึ่งอันนะ
มีแล้วหนึ่งอันสองอัน วิธีการเหมือนเดิมสูบเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมา
เหมือนเดิมครับ รบกวนอีกทีนะเป่าให้อาจารย์หน่อย
ค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าก็สามารถทำเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมได้ด้วย
ครับ เป็นการ
ตามพวกงานเทศกาลต่างๆและปริญญาวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้นะคะคือหลายคนเนี่ยนึกถึงว่าเวลาทำลูกโป่งเนี่ยก็จะนึกถึงแบบตามพวก
ครับ
งานที่ต้องแต่งตัวเป็นโบโซ่หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถ เอาไปหารายได้ได้กับทุกๆเทศกาลเลย
โอเคขอบคุณมาก
วันเกิดปีใหม่อะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ วันเกิดปีใหม่ปาร์ตี้สังสรรค์โปรโมทสินค้า ใช้ได้หมดครับ
ได้ทุกอย่าง
มันจะชิดกันเกินไปแล้วก็ดึงได้นะดึง
ทีนี้เราก็ได้ชายของริบบิ้นมา2อันแล้ว
ครับ
ก็เอามาผูกไว้ด้วยกันก่อน
ครับด้วยกัน ครับแล้วก็มารวมกันนี่อีกทีหนึ่ง
จากนั้น
โอเค นี่คือชุดริบบิ้นสำหรับตกแต่งหัวใจของเรา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลือกลูกโป่งสีลูกโป่งที่สีกลมกลืนกับหัวใจของเรานะ
ค่ะ
เอาเลือกเอาสีแดง เดี๋ยวเราจะไปมัดรวมกัน
ค่ะ มัดรวมคือตรงฐานข้างล่างเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะช่วยถือให้
เดี๋ยวผักหวานจับไว้ให้อาจารย์แป๊บนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่
ก็เอาไส้ไก่ สอดเข้าไปนี้ครับ ดึงชิดๆเลยนะครับชิด ชิดแบบนี้เลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปผูก
ผูกกับตรงส่วนด้านล่างใช่ไหมคะ
ด้านล่างด้านล่าง
ก็คือเข้าไปตามแนวร่องของลูกโป่งช่องว่างที่อยู่ระหว่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มัด
ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
แล้วเข้าตามร่อง
ทีนี้เราก็จะได้ลูกโป่งที่ มีริบบิ้น ผูกห้อย
โห
เสริมขึ้นให้มีความเก๋ไก๋น่ารักมากขึ้น
ตอนแรกมีเฉพาะหัวใจอย่างเดียวนี่ดูก็ว่าน่ารักแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
พอเพิ่มริบบิ้นเข้าไปโอ้โห หลายๆคนนี่เริ่มอยากจะได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
วาเลนไทน์นี่ได้ขนาดนี้นี่ไม่รู้จะไปเดินอวดที่ไหนเลยนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะคะที่อาจารย์สอนเราในวันนี้นะคะการทำลูกโป่งนะคะให้ออกมาเป็นหัวใจแสนสวยโดยตามแกนนะคะของอลูมิเนียมที่เราดัดเอาไว้
ครับ
นะคะนอกจากที่จะได้ตัวลูกโป่งตรงนี้แล้วซึ่งใช้วิธีการเดียวกับการทำซุ้มสีคุณยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะลูกโป่งสวยๆอย่างวันนี้ก็ทำเป็นริบบิ้นตามขึ้นมานั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะน่าเสียดายเหลือเกินนะคะเดี๋ยวคราวหน้าค่ะรับรองว่ามีอะไรสวยๆเจ๋งๆกว่านี้มาบอกกันอีกแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปรีชากระจังทองนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาเรียนต่อกันเรื่องของอะไรนะคะลูกโป่งของเราจะสวยได้มากกว่านี้หรือไม่กลับมาเจอกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ